กล้าหาญมากค่ะ มีความกล้าหาญมากค่ะวันนี้ ฉันไม่หนาวนะคะ 1 องศาฉันไม่หนาว เห็นแดดออกแบบนี้ แม่จ๋าใส่เสื้อยืดตัวเดียวแบบนี้ทุกคน อยากจะบอกว่าอุณหภูมิ 1 องศานะจ๊ะ ฮัลโหล <coughs> ฮัลโหล ทักทายกันจ้า ทักทายกันค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 17 เดือน 3 นะคะ เรามาทักทายกันที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ เรามาทักทายกันที่ประเทศเดนมาร์กวันนี้ทุกคน ดู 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 แดดออกนะคะ เรามาท้าทาย เขาเรียกว่าอะไร มาท้าทายความหนาวกันทุกคน เห็นแดดออกแบบนี้ แม่จ๋าใส่เสื้อยืดตัวเดียวแบบนี้ทุกคน อยากจะบอกว่าอุณหภูมิ 1 องศานะจ๊ะ นะคะ อุณหภูมิ 1 องศานะคะทุกคน วันนี้ เรามาทดสอบความสามารถกัน อุณหภูมิ 1 องศาค่ะ วันนี้วันที่ 17 เดือน 3 นะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ มาท้าทายความหนาวกันจ้ะ 1 องศานะคะ ที่ใส่เสื้อยืดตัวเดียวนี่คือ 1 องศานะคะ แดด มีแดดนะคะ มีแดดแต่ก็อากาศหนาวมากนะคะ วันนี้เป็นคลิปท้าทายความหนาว มาดูบรรยากาศด้านนอกกันวันนี้ เมื่อวานนี้ลมแรงมาก เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ลมแรงมาก วันนี้ไม่มีลมค่ะ วันนี้ไม่มีลม สงบ นิ่งเงียบมากเลย วันนี้นิ่งเงียบมาก สงบเงียบมากๆเลย ลมไม่กระดิกเลยค่ะ แต่อากาศเย็นนะคะ แดดออก อากาศเย็นเจี๊ยบเลย อุณหภูมิ 1 องศาค่ะ ตอนนี้ที่แม่จ๋ายืนอยู่ อากาศค่อนข้างจะอุณหภูมิต่ำค่ะทุกคนนะคะ แต่พอมีแสงแดดนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ มีแสงแดดแบบนี้นะคะ แม่จ๋าแบบว่ามายืนท้าทาย ท้าทายความหนาว <laughs> นี่กล้าหาญมากค่ะ มีความกล้าหาญมากค่ะวันนี้ แม่จ๋ากล้าหาญมากๆเลยนะคะ มาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาโชว์ความกล้าหาญ โชว์ความแข็งแกร่ง <laughs> ฉันไม่หนาวนะคะ 1 องศาฉันไม่หนาว อะไรประมาณนี้เนาะ มาอวดเก่ง มาอวดเก่งนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จคลิปวิ่งเข้าบ้านแทบไม่ทันนะคะ ลมวอยๆนิดๆนะคะ ไม่ถึงกับกระโชกแบบเมื่อวาน เมื่อวานนี้ลมกระโชกมากนะคะทุกคน ลมกระโชกแรงมากเลย ต้นผลไม้ของแม่จ๋านะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะมีเป็นดอก มีใบนะคะ ดอกต้นผลไม้ มีพลับ มีลูก เขาเรียกว่าอะไรอะ พลับนะคะ แล้วก็ลูกพลัมนะคะ แล้วก็ลูกแพรนะคะ แล้วก็แอปเปิลกับเชอร์รี่นะคะ ที่สวนของแม่จ๋า ตัวนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเชอร์รี่นะคะ ต้นเชอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกดอก เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แม่จ๋าเก่งไหมทุกคน เก่งไหมคะ เก่งไหมคะ บรรยากาศดีๆ 1 องศา บรรยากาศดีๆ 1 องศาจ้า บรรยากาศดีๆ 1 องศา มาทักทายกันคือเก่าล่ะจ้ะ มาทักทายกันคือเก่า เห็นแม่จ๋าไหม มาทักทายกันคือเก่า พี่น้อง คิดฮอดเด้อ ไปก่อนแล้ว